อนาถบินที่เกษตีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคมสมัยพุทธกาลในอินเดียแคนโกศลสนุงสาวตทีรวยเอามากๆไปซื้อที่ดินสร้างวัดเชตวันให้พระพุทธเจ้าจุ4 5สี่รห้าห้าสิบล้าน สี่สิบหโกดนะ,ะเฉพาะซื้อที่ดินนี้นะเอามาสร้างนูน่นสร้างนี่เข้ามาอีกหมดเป็นแปดสิบโกดโกดสิบล้านเป็นโกดที่นี่สิบโกดมันก็เป็นร้อยล้านเสร็จแล้วก็ให้ทานแต่ก่อนนั้นท่านยังไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้ายังไม่เข้าถึงพระตนตรยัยท่านเลี้ยงเทวดาทำสาราพระภูมิเข้อเจาะไว้ บ้านมีกำแพงมีประตูออกจากบ้านในสี่ทิศเปิดไฟไว้ให้หมดเดี๋ยวไฟชาวบ้านดูดกินหมดเสยเด๋วเยือหุ่หันปัญญาหมูเศร้าฝาบเตสิมอดทีนี้กำแพงบ้านของเศรษฐีนี่ทำประตูซุ้มประตูเหมือนเหมือนทางเข้าในวัดี่สีทิศ แต่ละแต่ของท,ที่มีประตูซุ้มประตูเนี่ยจะทำสารพระภูมไว้ให้เทวดาอยู่คนอินเดียเขาเชื่อพระเจ้าเขาตเลี้ยงเทวดาจึงมีคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าสอนว่าปันจะพลรรีกัตตาโหติวิธีใช้ทรัพย์เลี้ยงตนเองอยู่เป็นสุขเลี้ยงบิดามารดาบตรภรรยาสามีท่ากรรมกรอยู่เป็นสุข หลังจากนั้นทำความปลอดภัยให้แก่ตนเองโซดถิงอัตานังกรรติเอาเงินนี้ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่ตนเองเอาไปฝากไว้ฝังไว้ตรงนี้นก็ได้หลังจากนั้นจงทำพลีาลีนะคือสิ่งที่ได้มาด้วยกำลังเนี่ยเอาไปมอบให้ห้าอย่างปัญจพลีกตาหหติหนึ่งทำบุญอุทิศ ให้แก่ผู้ที่ตายไปที่มีบุญมีคุณปุพภะเปรตปีสองญาติพิปรีเลี้ยงญาติติดพี่น้องของตอนเองคนไหนขาดแขนลำบากให้เขาได้พึ่งพาอาศัยเราต่อไปภายหน้ามันอาจจะได้อาศัยเขาสามอติทิภรีเขาแปลว่าเอาไว้ต้อนรับแขก แต่จริงๆแล้วอาตมายังไม่แล้วใจอย่างนี้ดิถีติถีนั้นแปบว่าวันไปลวาวันบวาคืนอะไปลวาเมื่อยพลีแปบวมมอบไว้สําหรับวันที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้น่าจะชัดเจนกว่าส่วนหนึ่งเอาไปฝากธานาคารคือฝังดินสมัยก่อนเขาไม่มีธานาคารนะเขาฝังดินแต่จะเอาไปฝังหมดเอาไว้ใน เอเจ็บหัวปวดท้องยังมาทำกลางขื้นเจ็บไข้ได้พะยาะแต่เขาแปลว่าเอาไว้รับแขกก็ไม่เป็นไรจบดีสีราชเรีมอบให้พระราชามหากษัตริย์เสียภาษีบำลุงลัทธะแว่นแคว้นเฉลียสิ่งที่ตนเองมีได้มาโดยถูกต้องแก่เพื่อนร่วมประเทศร่วมรัฐเพราะฉะนั้นเมืองไทยเรานี่ดีนะ ใครมาทําบุญให้วัดออกใบอนุโมทนาบัตรไปยกเลิกภาษีเมืองไหนมีเมืองนี้มีนี่ชื่อว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ออกกฎหมายนี้มาเนี่ยยังรู้จักคําสอนของพระพุทธศาสนาแต่ไม่แน่นะต่อไปนี้มันอาจจะออกยกเลิกเว้ยอนุโมทนาบัตรไม่มีการยกเลิกภาษีเสร็จเอง ศาสนาของเราก็หมดป,ปุ๋ยไปอีกสุดท้ายเทวตาพรีไว้เส้นสวงเทวดาเอาไว้บูชาเทวดาซึ่งเขาเชื่อมาแต่ก่อนพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่เป็นนักขัดของขออนุโลมได้ก็ดีไม่ต้องไปทะเลาะกับบ้านกับเมืองเขาหรอกอัตอินตาวสานุขาแต่ที่นี้เทวดานั้นมันมีหลายระดับ เยเยสังเทวตานังปูชิตาอะไรก็ได้ที่เขาบูชาอันนั้นเป็นเทวดาจึงมีงวมีควายเนี่เป็นเทวดาทั้งนั้นในอินเดียอนาถทาบินที่กเกษตรถีท่านยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาท่านก็ปลูกสารพระโูมไว้สี่ทิศที่นี้ต่อมาท่านเห็นว่ามันมากไปมันเลี้ยงยากเอาไว้ข้างเดียว ตั้งศารพระภูมิไว้ทางด้านทิศตะวันออกทางเข้ามาอยู่ในซุ้มประตูพอท่านมานับถือพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างบามาหมดเงินเป็นแปดสิบกพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เที่ยวเข้าบ้านของอนาถาบินทีเธธ่เกษตรนีเทวดามันกลัวมันอยู่ในซุ้มประตูพอพระพุทธเจ้ามาพระภิกษุามามันลงมันอุ้มลูกอุ้มล้านมันลง ก็น้อยใจเลยเทวดาเมื่อพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เข้ามาแล้วพวกเทวดาทั้งหลายอนาถาบินที่กเกษตรถีลืมไม่สนใจอีกแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยก็เอาเงินทุนทรัพย์ของท่านนี่มาเชิดชูพระศาสนาเพื่อผดุงธรมกันลงโลกหล่อเลี้ยงทำแก่สังคมท่านก็นเลยคิดว่าเงินที่เรามีอยู่นี้เราหามาได้โดยชอบธ เราจะทำเป็นสังฆการณะวสะิกตาจริยาจะเอามาช่วยสงนี้อนุเคราะห์โลกแล้วแต่ท่านจะเห็นสงควรจะเรี้ยกงูสงอย่างน้อยวันละห้าร้อยองค์ไม่ให้ขาดเอาไปเอามาเงินหมดเวลยตรงนี้พระพุทธเจ้าเริ่มมองเห็นความสำคัญนะปรับอาบัตพวกเราเรื่องเดี่นะค้าพาลับไม่เลือกนะเพราะฉะนั้นพี่น้องทานเ,เยอะๆเนี่ยจะมาเป็นห่วงแล้วนะ เมื่อหอดบ้านบ่แล้วก็ยังไปจกทงนั่นทงนี้ไปไปไวมากยาสุท่านหลายท่านเสียเสียงสิงเอายังมาเลี้ยงมาเบิงหาเบิงหลังจกเจือสกักปันบ่เดือดร้อนบ่ศรัทธายะวัตติโพเคนะหายติสตรัทธาเพิ่มขึ้นมาก <c oughs> เพิ่มขึ้นแต่โพคะลดลงลดลง เมื่อบุคคลนั้นเข้าถึงทำระดับโสตปัิยังฆะโสดาบันยอมทุกขยอมยากนะพระพุทธเจ้าให้สังเกตจะเอาของเขานะถ้าเขาจนจนเขาให้ทานเท่าไรต้องให้ต้องดูต้องรับผิดชอบอารมาจําได้ตอนเด็กๆแม่อารมาเนี่ยตัวการดีเนี่ยกินแสบ่บๆเพิ่้าให้องกินเสเขือเสีสยงไหวย่างด้ผูน้อยไหว ย่งางไปไก่พ่อปานไม่งอดตอดเพิ่นมึงจะไปไก่ของกูได้กูเสียเอาไว้ถ้าใส่ถ้วยเอ้อยเด็กใบหนอไอแม่หน,นอ่ระันร้าเจอามาแพ่เงินทองของมีค่าเอาไปบูชาเอาไปใส่ฝังลูกนมิมตเอกลูกเอกบ้านข้าบวยอนบือสิมบอมมี่ยังมากลุก่มแก่เอาเงินหัวน้ำอยู่ในข้อลูก แต่ก่อนนั้นเงินหัวหนามเงินฝรั่งเศสมายึดประเทศลาวเขาใช้เงินหัวหนามได้ข้ามมาก็เจาะรูก็ห้อยคอให้ใหลกเขาจะผัดตัวกันเป็นตัวคนต่กี่ผีหัวหนามนี่ผียหญ่ประสาทขันบากหัวหนามอยู่คข้อเด้น่อยนะผียหญ่ามาแขนคออาตมาก็ได้ตัวเบอลอเลยไม่แพงแบบเงินหัวหนมามห่อนเมือเขามาแพร่บุรมากลุ่มแกเอาอยู่ในคอเขาเหนีอยอนี้ ให้แม่ไปท่านซะบัหลสาสราบหนาจังบอุดเอาหลายกาเขาบอ่าอบอกให้เจ้าบอสุธกุมญาติไปท่านค่อยให้น้ำยูสามมือเงินหัวน้านี่คือคือพระพุทธเจ้าให้พระเราสังเกตตระกูลน,นั้นเป็นเศขสมมุติคือเขากำลังศึกษาธรรมจนมีศรัทธายอมหมดยอมสิ้นขอให้พระสงเอ่ยปากมา เพราะฉะนั้นภิกษุไปขอสิ่งของจากเซฆสมมุติตะกุลเมื่อได้มาไม่ดูหน้าดูหลังเขากําลังจนจนนี่บางทีกําลังจะก,กินเข้าปากออกมาแย้งจากปากลูกเปลออล่าปรับอบัตปฏิเทศนิยะพวกเรานี่ก็ดูดูกันหน่อยนะว่ามันเอ,อิ้นเอาเอ,อื้นเอาดยี่ไม่ไงคอยบ่มีเงินเมื่อบ้านจ่อยได้เสบอก เมื่อหอดบานหอนเงื่อนตะกอนเบิงพอกเป็นไปใดจังออกปากลังคนก็ขึ้นยูขึ้นหนา้าขึ้นหลังพระพุทธเจ้าห้าสอนให้มีปัญญาแต่อนาถาบินทิ่เกษตรถีนี้เข้าถึงทำระดับโสตปฏิยังฆะโสดาปันทานจนหมดยากจนได้บาทนี่เทวดามันก็จ้องอยู่เพราะว่าทานให้กับพระไม่เลี้ยงเทวดาเลย สารพระพง์พระภูมิลืมหมดเสร็จแล้วเป็นยางไรวันหนึ่งพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นประธานฉันอยู่ที่บ้านอาหารไม่ดีข้าวต้มข้าวปลายเนะข้าวสารสวยๆก็ไม่มีเงินซื้อแล้วมันจนเลยพาลูกน้องกินข้าวปลายเกลียนเสร็จแล้วก็ต้มผักดองผักพระอูมผักเสี้ยนผักเหล่านี้เอาไปถาวายพระพุทธเจ้าพระส แลพระพุทธเจ้าท่านก็รู้อยู่ดอกแต่ท่านทานคือห่างบอดีเดี๋ยวนี้ในตระกูลของท่านยังยินดีให้ทานอยูย่ท่านมาบอกผมไม่เคยอิ่มผมไม่เคยเต็มผมมีความสุขมากเมื่อได้เห็นพระสงฆ์มูใหญ่ผมให้ทานแต่ว่าบัดนี้ทานมันไม่ปาดนี้เงินกองหมดไปแล้วผมคงไม่ได้บุญมากเหมือนแต่ก่อน ผมมีแต่ข้าวปลายเกลียนเป็นที่หนึ่งน้ำต้มน้ำผักดองผักพราอูมเป็นที่อันนี้พูดสำนวนโบราณไปว่าบ่มีห้ังกูมือนี่เบิดแล้วญาติบ่ได้บุญคือเกาแล้วคนหน่อยนี่เขาต้มเขาปลายต้มกับสมพักเสียนมื่นนี่แล้วทานเลี่ยงพระายๆเนี่ก็ได้ประสรถ้าพระพุทธเจ้าก,ก็เลยบอกว่า,วา,วาการให้ทานของท่าน,นประมาณค่ามีได้ นักธิปิตังประสั้นนำที่อภิปปการนามาทักกินาทักกินาทานของท่านที่เลื่อมใสอย่างยิ่งบุญนี้ไม่น้อยเลยหาประมาณนี้นะเวลามะพร้าวรวยที่สุดในโลกเลี้ยงคนในชมพูทวีบนี่เจ็ดเดือนเต็มๆไม่มมให้คนทําไรทํานาสองปีคนหมดทวีบหรือเลี้ยงคนเดียวแต่เขาไม่ได้บุญมากเท่า ข้าวต้มปลายเกวียนกับน้ำผักพระอุ่มของท่านเพราะอะไรทักทินเนยยะบุคคลของเขาไม่มีศีลีธ่ทมอะไรเลยเขาให้ทานเล่นโกโก้ท่านอาจจะแปลกใจว่าเวลามะาพร้ามนั้นคือใครเรานี้เองสมัยหนึ่งเราเกิดเป็นเวลามะาพร้าวรวยมากเพราะเหตุแห่งการให้ทานท่านซักไส้ย้ายย,า,ย,ยางท่านโลเล่ไปวาดเจ,จ้าของมีวานไปหลดบไดเลือกยังเลยบาป แต่แล้วก็เลยปลื้มใจเทวดามันนั่งมันนั่งอยู่ที่สาลพระภูมิที่ซุ้มประตูมันได้จังหวงะพอดีมืองบาตนี่พระสังทีแรกตั้งใจจะเตือนเศรษฐีอยู่แล้วว่าทานกับสม,มัญะลน้ลนๆเนี่ยไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียมีแต่หมดแต่แต่ยังเปลงใจพอวันนั้นได้ยินเสียงโต้อตอบสนทนากับพระพุทธเจ้าแล้วได้จังหวงะพอดี พระพุทธเจ้าลงไปแล้วกลางคืนก็มาปรากฏกายในห้องนองเศรษฐีก็เลยถามว่าใครใครนะเข้ามาในห้องเทวดานั้นก็บอกว่าข้าพระเจา้าอยู่ที่ซุ้มประตูของท่านท่านมาทำไหมอยากจะมาเตือนท่านเดี๋ยวนี้ท่านมองไปแต่ข้างหน้าแต่ท่านไม่เคยแลคืนข้างหลังเลยเพราะอะไรหรือ ท่านมองคืนข้างหลังสิตั้งแต่สิบปีย้อนหลังไปนู่นท่านมีแต่ความร่ำรวยทำอะไรรวยเป็นกอบเป็นกำแต่บัดน,นี้ท่านมองไปข้างหน้าสิข้าวต้มปลายปลายเกวียนกับผักส้มผักพะอูม้มทรัพย์ของท่านหมดสิน้นไปพินาศไปชิบหายไปเพราะอะไรท่านมองคืนหลังสิ แต่ก่อนท่านเคยให้เทวตาพรีเทวดาเช่นเราท่านเคยมอบของให้ทุกวันทุกวันท่านเคยเลี้ยงท่านเคยบูชาแต่บัดน,นี้สมณโคดมและลูกศิษย์ของสมณโคดมผู้นุ่งเหลืองห่มเลืองผู่มีศีรษะโลนเทีเ่ยวเข้าเทีเ่ยวอ,ออกสรั๊กสมบัติของท่านทีนาประโยชน์อะไรกับการเลี้ยงดูสมณร้โลนเหล่านะั้น ท่านอยากรวยอีกอย่างเก่าไหมท่านคืนมาเลี้ยงดูเทวดาอย่างเราสิทุกวันนี้พวกเรายังบูชาสารพระภูมอยู่รวยไหมล่ะเทวดานักเลงก็มิน้นอาาถาบินที่กเกษตรีลุกขึ้นเลยชี้หน้าเนี่ยเปหิเทวเตเ,วเตใสห่สหวงไปให้พน้นนี่ถ้าเข้าถึงทำระดับโสตปฏิยังข้าในบริยานเทวดาเต้เลยบริอ่อนซ่อนซัก มีแต่เทวดามากราบมาไหวเราแล้วนะนี่เป็นเครื่องวัดนะเครื่องวัดภูมิทําระดับโสดาบันเดี๋ยวนี้อยู่ในวัดแตมีห่านผี้อมได้เลี้ยงผีก็มีหลังวัดพระเป็นย่างย่านผียิ่งสุดย่านผีปอบเขาจ้ยจะเป็นเป็นหายป,น,น,น,ป,ปาานั้นพ่อไปที่ยวไงใสหัวหนีให้คนบอกคนใช้เลยไปเผาทิ้ง มันอยู่สายิวัดเทวดาตอนนี้ร้องให้ไปหามาเหุสักหลักเมืองที่เมืองสาวัตถีไปเล่าเรื่องให้ฟังบาข้าพปเจ้าไม่มีที่อยู่อีกแล้วขอท่านจงไปช่วยข้าพปเจ้าไปพูดกับเศรษฐีไปขอขมาโอ้วัชนมาเุสักหลังเมืองไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ท่านปทุศรายผู้มีศีลมีธรรมเช่นนั้นเราไม่กล้าดอก เราก็กลัวนุ่นไปหาเทา้าเจตุโลกกบ,บัลไปหาทา้าเจตุโลก,กบ,บาลทั้งสี่บอกโอ้ยไม่ไหวเทวดาทั้งหลายมอมเสียนอภิวาทบุคคลผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาถึงโสตะปฏิยังคาอย่างนี้ท่านไปพูดทาไมเราจะบอกท่านจงไปหาพระอินเพื่อพระอินจะช่วยท่านได้ให้มาขอร้องขอขมา ขึ้นไปหาพระอินทอีกเล่าให้พระอินทร์ฟังพระอินทร์บอกไม่ได้แม้เราก็ไม่กล้าแต่เราจะบอกอุบายให้ท่านท่านจงทำทันทักกับลงโทษตนเองแล้วจึงไปขอขอมาลงอย่างไรเศรษฐีเป็นผู้เข้าถึงธรรมไม่มักถ้อยมักความไม่ทะเลาะใครดอกสังเกตดูท่ามถึงศีลถึงธรรมระดับนี้เถียงคนอื่นก็ไม่เก่ง คยเที่ยงเก่งเก่งเศร้าไปยขี้ข้านเที่ยง,อองเธอคงจา้าเศร้าซะคอยยอมผัวเมียถ้ามีทำระดับนี้เลิกทะเลาะกันหมดโอกาสทะเลาะกันมีแต่แพ้กันเรามาแพ้กันเถิดยอดรักจังน้อยกับแพ้ท่ทองอุ้งปุ้งกันกกนะโอนส่งไปเลยค่ะคืออาขึ้นให้เขาหนี่งมันบ่ยอมแพ้กันบัดน,นี้มีแต่คอยเถื่อผู้เดียวทีกันเที่ยงกัน ถ้าเข้าถึงทําระดับนี้ไม่มีโอกาสทะเลาะจาคะแม้จะถูกแค่ไหนก็ตามพูดโดยเหตุผลไม่รู้เรื่องยอมจาคะไหลจ้อต่อ,อไปพูดไปมันจะลามคนโกงมายืมเงินเศรษฐีไปสิบแปดโกท่านจงปลอมตัวแปลงเทศเป็นเสมียน แล้วไปทวงเอานี่สิบแปดโกดธนั่นเขาโกงไปฟ้องไปทวงให้ได้ด้วยเทวานุภาพของท่านเศรษฐีมีทรัพย์อยู่สิบแปดโกดธฝังไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำอจิรบวดีน้ำเสาะตะลิงพังหายไปในแม่น้ำท่านจงไปเอาคืนมาให้เขา เตทีร่วมหุ้นค้าขายทางทะเลเรือสำเภาแตก,กสิบแปดโกดศูนย์ไปในน้ำไปเอาคืนมาเป็นจะโกดบาทในสิบแปดสามตักไปห้าสิบโกดห้าสิบสี่ 5, โกดนั่นก็คือห้าห้าร้อยสี่สิบล้าน ถ้าท่านทำอย่างนี้แล้วจึงไปประกฏกายต่อเศรษฐีแล้วก็ขอขม,มาว่าได้ทำทันกรรมจงนำเงินนี้ไปใส่ยุ่งใส่ฉานของเศรษฐีให้พอเศรษฐีจะได้เงินนั้นไปทำบุญทำกุศลเลี้ยงดูพระสงฆ์องค์เจ้าผู้หล่อเลี้ยงโลกด้วยคุณงามความดีผู้คุ้มครองโลกจะได้ช่วยสนับสนุนนั่นได้อุบายจากพระอินทร์มาเลย ลงมาปลอมแปลงเพศเป็นเสมียนบัญชีก็ตามทวงหนี้ด้สิบแปดกทแล้วก็ไปเอาที่มันถูกน้ำซาะลงในตะลิ่งที่ถูกเรือแตกเอามาให้โมด <li> เอามาให้เศรษฐีเอามาไว้ที่เรือนขังแล้วก็ไปปากฏก,กายแก่เศรษฐีในกลางคืนในห้องของท่านเศรษฐีข้าพเจ้าได้ทำโทษลงทันทกรรมแก่ตนเองแล้วข้าพเจ้าผิด ที่บอกให้ท่านเลิกทําบุญทําทานเลิกนับถือพระสมณโคโดมบัดน,นี้ทรัพย์ของท่านข้าพเจ้าเอามาให้หมดแล้วที่เสียไปห้าสิบสี่โกดแต่ทีลุกไปดูเต้มีเงินก็เกลยบอกว่าเรายังยกโทษให้ท่านไม่ได้ท่านต้องไปกับเรามน่นเชษวันไปหาพระพุทธเจ้าสักคน ให้พระพุทธเจ้าเทพให้ฟังจนเทวดาตนนี้ได้เปลี่ยนใจมาเป็นเป็นเทวดาสมานที่ถิได้กล่าวคาว่าพุทธทังสารนังขัฉามิเข้าถึงพระรัตนรัยอย่าลืมนะเทวดาเขาก็เป็นได้ศาสนาอื่นเขาก็ให้หาพี่น้องมุสลิมพี่น้องคริสเตียนเขาเป็นได้เทวดาในชั้นชะกามาวจรนี่ตั้งแต่ชั้นธรรมดาเนี่ยขึ้นไปจนถึงนู่นถึงพระนิมิตสวัสดิ แต่เทวดาเหล่านี้ก็ยังมีกิเลสมือนกับคนหมดบุญก็เวียนมาใหม่ไม่มีความประเสริฐเท่ากับมนุษย์ผู้เข้าถึงโสดาบัตจึงบอกว่าเทวดาทั้งหลายก็ไม่สามารถจะเคลื่อนเขาออกจากพระสธรรมนี้ได้พวกเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ยังมีสารพระภูมิอยู่ไหมละ่ะเมื่อคนอบ้านในถ้ามีความแป้วกล้าทางจริยะธรรมเข้าถึงธรรมระดับนี้เซินเสเดว ไปหาอยู่กินผู้เดียวเดอ้อไปเัอนเงอนค่อยก็เฮ็ดให้เจ้าเสาเดียวหนึ่งเจ้าไปเฮ็ดเอาสิบซันผู้เดอ้อไปเั่นไปหรือบัจจไปบอกไปเถอะถ้าบัจจไปกับอยู่น้ำกันนี้อย่าหายอย่าแยกเดอ้อหักแทงกันเดอ้อเป็นมูเป็นเพื่อนกันเดอ้อพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เป็นสหายผู้เชติมาเนติมานิมันตินัง ผูเชติปูชิมสิ่งเมื่อเทวดาได้รับการนับถือเขาจะนับถือเราตอบเมื่อเขาได้รับการบูชาเขาจะบูชาเราตอบแต่ไม่สยบถือว่าเป็นมู่กันขันมีอยู่ในเฮือนก็นอยู่นี่เด้อขันยู่ดีขันยู่นีเด้อขันบ่ดีเราเข้าสสไลไรนี้ด้ว่วะั